เฮ้ยกูอยากได้โมซัมบิก
ชิวๆเชฟชิว
ชิวๆเฮียอะไรแล้วกูจะตายแก
ชิวชิวๆเชฟชิวชิวๆ
เออ
เก็บลงปั๊มน้ำมันด้วยนะ
อืมอืมอืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
กระเป๋า เดินกระเป๋าเอาไว้ที่นี่ มาร์คหลุดหรือเปล่า
นี่ล้มสองล้มสอง
มาร์คมันหลุดหรือเปล่า
อืมขอซดน้ำก่อนนะจ๊ะเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน ฮ่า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 
อ่ะ
เอาเฮ้ย
เอฟไปหามึงแล้วกูเจอรถ
นี่กูกูโยกหัวกับมันก่อน
เชฟ
แกมาเจอกูได้กูโดนลุม เอามันยังไม่เห็นกูเลยเหรอ
แต่เชฟหลบไว้ก่อนนะเว้ย
เออนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเชฟ
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่ามันตายหมดเลยเกตกูฆ่ามันตายหมดเลย
อักแท้
เออจริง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 อืมอร่อยหอแล้วกู
งั้นกูไม่ต้องไปหามึงแล้วใช่ไหม
มึงก็ต้องมาหากูอยู่ดีเลย ถ้าเราเป็นแชมป์กันสองคนได้แล้วก็ที่จะไม่มีใครมาแหยมหน้าเราอีกแล้วเกตเอ้ย
ใช่แล้ว มึงยิงฝู
ใครยิง
ยิงเรียก
ยิงเรียกแขกเหรอ
กูยิง
ยิงเรียกแขกตอนนี้มึงจะยิงเรียกแขก
เฮ้ยเชฟ
นี่คืออะไรอ่ะ
อ้าวกูนึกว่าคนกูตกใจหมดเลย
อะไรวะ
กูนึกว่าคนวิ่งมาจริงๆหญ้าลอยแบบคนเหมือนคนเลยเว้ยกูดูไกล
เอา อ๋อยาลอยอ่ะเฮ้ยเกตเดี๋ยวนะอันนี้มันใช้ยังไงนี่กดเลขหนึ่ง
ไหน
กดเลขหนึ่งเพื่อใช้แล้วก็ อะไรเนี่ย first aid kit healing รักษาเพื่อนอีกทีนึงอ่ะใช่เปล่าวะ ไอเกตทดสอบดิไอเกตทดสอบดิ
ฮะมึงยิงกู
อ่ะอ่ะเดี๋ยวกูจะยิงขามึงนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ
อ่ะรักษาเลยเนาะ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้กูก็จะหยิบ อ๋อนี่ไงฮิวให้เพื่อน
ให้ฮิวหน่อย
โอ้โห
เป็นกระเป๋าพยาบาลแต่มัน
เฮ้ย เฮ้ยเต็มเต็มเลยเหรอ
สายซับเหรอ
ไม่ใช่เช่ โอ้ เฮ้ยเป็น support ว่ะ เฮ้ยเท่ดีเท่ดี
สุดยอด แต่มึงอย่าถือปืนได้แค่บอกเดียวนะ
ใช่ถือปืนได้แค่กระบอกเดียวซึ่งไม่เป็นไรแล้วเว้ยเพื่อคอนเทนต์เว้ยไปไปกันเถอะ ไปเลยเฟรมไคเซอร์
กูมีกระเป๋าสามอยู่โอ้โห
เฮ้ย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 ขึ้นไปขึ้นไป
อยากเจ็บขับไปเลยเจ็บ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้แรงยังไม่พอ ความเร็วระดับนี้ความเร็วระดับนี้
ส่งความมึงมาไกลโพ้น
เฮ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอ้ยความเร็วหนึ่งร้อยไอ้เหี้ยความเร็วตกไอ้
ไปเลย เชฟกว่าพอเถอะ
พอละ พอละไอ้เหี้ย
พอเถอะ
ไอ้สัตว์เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เชฟ ไหนวะ
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังก็ดังด้านหลังก็ดังเอามันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
มันรู้ตัวว่าเรามาเหรอ
เออมันกำลังรู้ตัวเว้ย แหมมึงคนรู้ตั้งนานแล้วมั้งเนี่ยอย่าหนีนะ โอ้หนีไปแล้วโอ้อะไรวะ ดูจากทรงแล้วน่าจะมาคนเดียว เอาด้านหน้า red zone
ด้านหน้ามีเลสโซน
โอ้ยเอา โอ้อะไรวะหินนิดเดียว เจ็บเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถมันควบคุมยากรถรถรถ
อ๋อ
รถ รถควบคุมรถควบ
เลือดกูไม่ได้ลดเพราะคนนะเลือดกูลดเพราะมึงขับชน
เอ้ยเอ้ยอีกแล้วมึง
ว่า เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยดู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 นี่
แต่เขาที่สุดยอดนะ
ระบบพลิกตัวอัจฉริยะ
ต้องไปสอบไปขับขี่นี่เขาน่าจะแบบว่าให้ผ่านนะนะ
ให้ผ่านเลย
ผ่านผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาสอบใหม่
อ๋อ อ๋อผ่านไปก่อน ทำไมก็รู้สึกว่าด้านหน้าเรามีรถไงไม่รู้อะ
ใช่ด้านหน้าเรามีห้างของซับจังวะไม่ไม่ใช่เรียกว่า
อะไรวะ
กูคิดมุกไม่ทัน
เอาไอ้คิดว่าไม่ทัน โอ้ยโอ้ย กูจะไปถึงไหมเนี่ยเอาต้นไม้อีกเอาเข้าไป
โอ้ เจ็บ
กูจะไปถึงกูจะไปถึงในวงไหมเนี่ยหรือกูจะตายก่อน
ถึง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 
หรือกูอาจจะตายก่อนนะเนี่ย
ทำไมมาดูเงียบเงียบจังเลยวะ เงียบอะ
หลอกเข้าไปในวง
ไม่กว่าเมืองข้างหน้าต้องมีซัมติงแน่เลยไหมใช่ไหม
ใช่แล้วกูเชื่อกูเชื่ออย่างนั้นเว้ย
ไปพอดี ใช่
เฮ้ยนั่นเอ้ยเดี๋ยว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 
นั่นไงมันได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ลงก่อนใกล้ลงก่อนอ่าเดี๋ยวกูพันแผลก่อน
ไหน กินยาก่อนกูควรกินยาส้มดีไหมตอนนี้
อ่า ได้ ได้ได้กินยาส้มเลยเลย
ไปเลยเพื่อนดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่ามันต้องต้องมันอยู่ว่ามันต้องอยู่ในตึกแน่เลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อคือถ้าหากว่าเรามีกระเป๋านี้ไว้เกตเราสามารถที่จะฮิวฮิวแบบ ฮิวฮิวได้แบบเรื่อยๆเลยเว้ย เข้าใจละ
มีกระเป๋าอะไรวะ
เนี่ยไอกระเป๋าเนี่ยไอกระเป๋าฮิวอะไอ้เนี่ยไอกระเป๋าแดงๆอะมึงเห็นไหม
อ๋อ
เออก็คือ ก็คือเราสามารถที่จะพันเลือดจนเต็มโดยใช้ bandage ได้เว้ย
เพื่อนเห็นรถด้านหน้าเราไหมมันกำลังขับขึ้นมาเว้ย
ไหนวะด้านหน้าไหนวะ อ๋อไปกันเลยสิวะโอ๊ยเอ้ยอืมสไลด์
โอ้เย
ก็ว่าตอนนี้เราควรที่จะเข้าวงอย่างเร่งด่วน ด่วนมากๆเลย แล้วทำไมเริ่มกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าเราก็มีคนอีกแค่มึงได้ยินไหม
มันจอดรถยิงกันมันเลยเว้ย
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย เชี่ยกูต้องอ้อมวงนะเนี่ย อือหือกูต้องอ้อมเขานี่กูต้องอ้อมเขานี่ เออ ไอ้เหี้ย โอ้โหด้านหน้าก็มีคนไอ้แก๊สยังไม่เป็นไรเว้ยอันนี้วงมันยัง ไอ้นี่อยู่ วงยังเบาๆอยู่ เราควรที่จะอ้อมเพื่อความปลอดภัยของเรา ได้เก็ตกูมีกระเป๋า jammer pack เว้ย มันคือถึงถึงอยู่นอกวงแต่เลือดยังจะไม่ลดเว้ย มึงเข้าใจไหม เลือดก็ไม่ได้ลดเลยเห็นไหม
ยอด
เออ
จริงๆเลย
มันคือมันมันคือกระเป๋าไว้แบบมันรับ damage วงไว้ก่อนอ่ะ อืมนี่ไงโอ้ยเอ้ยทำไมมันยากมันเย็นจังเลยวะ เฮ้ยโอ้วง อยู่ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้กูต้องขับแบบระมัดระวังจริงๆเลยเนี่ย นี่มันรถไต่เขาไม่ใช่รถไต่ถังนะเนี่ย โอ้ย
เอ้ยมันจะเล่นมุมเขาเหรอ
ต้องเข้าวงให้ได้ก่อนเว้ยถ้าหากว่าเข้าวงได้มันจะง่ายเว้ย
เข้าวง
ไม่ต้องไปวงไอ้ส้มๆนั่นนะเออไปเลย
เอ้ยกูมาร์กด้วย
อืม เฮ้ย นี่นี่ โอ้ยเฮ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 ้ย
กูตายไหมอุ้ยอุ้ย กูใส่หมวกกันน็อกไม่เป็นไร
โอ้โหระบบพลิกตัวอัจฉริยะจริงๆ
มึงไม่หลบพลิกตัวเออหัวกู support แรงเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย support support อืม support ก็ด้วยแก support ก็ด้วย
โอ้โหมันยิงแม่นมากเพื่อน
เฮ้ยโดนล้อเลยเหรอ เฮ้ยล้อล้อ
ใช่โดนล้อเลย
ล้อล้อกับแตกล้อกับแตก ทำไมมันลำบากลำบนจังวะไอ้การที่กูมาขี่รถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไอ้แกมาคิดว่าไงว่าถ้าหากว่าเราขี่รถไปบนเขาตรงนู้นอะ บนเขาด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าบนเขาด้านหน้า
กูจอด ไปเลยไปเลยหน้าเรานี่แหละ
เออ
ทำเลดี
ใช่แล้วทำเลดี โอ้เอ้ยสไลด์ อือหืออ่ะเดี๋ยวกูจะจอดตรงนี้ อ่ะตรงนี้ โอเคลงได้เลย อืม
เนี่ย
เฮ้ยแล้วนี่รถใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเราวะ
แค่แค่แค่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเฮ้ย ไอ้ตรงไหนวะ เฮ้ย
หลังเรา
ใช่ใช่หลังเราหลังเรา
เราไม่รู้ตรงไหน
ตรงไอ้ประมาณ mark ส้มกูอะประมาณ mark ส้มกูอะ
ไป
เฮ้ยไอ้เกมมันคิดว่าไงว่าถ้าหากว่าเราไปยึดบ้านตรงนั้นได้ก่อนอะ กูว่าน่าจะ
มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเว้ย
ใช่กูว่าน่าจะดีมาก ว้าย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 มึงขี่ตรงไหนขี่ตรงไหน
เนี่ย
อ๋อจากทางประมาณทางทิศเอ็นเว้ยเกต อันนี้
เข้าบ้านก่อนแล้วกัน
เข้าบ้าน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  มาเกตเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฮิวมาเองเว้ย มาเข้ามา <laughs> เข้ามาเกตอยู่ตรงไหนอะอยู่นี่อะ มาเกตมาเดี๋ยวกูจะฮิวมึงเอง อ่า เดี๋ยวนะกดเลขหนึ่งแล้วก็ฮิวเออนี่ไง โอ้ปักปักให้เพื่อน
เต็มเลย
โอ้โหเลือดเต็มเลยเหรอ เฮ้ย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 เกินไปเกินไป ใจสัส
เราขึ้นไปข้างบนไหมไม่มีชั้นบนว่ะ
มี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 นี่นี่นี่ตรงนี้ ตามขึ้นมา เอาเข็มปักเพื่อนจื้อเข้าไปเลือดเต็ม เอาเออเออเออน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง นี่อ่ะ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  มึงไม่ตายสักทีเหรอ เอาอย่าโดนกระทะอีกเออ ไอ้เกตกูฆ่าไปสี่ตัวแล้วเกตกูฆ่าไปสี่ตัว
ยอดกูยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลย
เชี่ย
ชิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราว่าใครเนี่ย บ้านมีเป็นล้านเลย ไอ้เกตเกตมาจอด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 
ขึ้นมาเหรอ
ใช่แต่มันจะขึ้นมาหาเรา เชี่ยกูไม่กูไม่ได้ยิงเรียกเลย เออนั่นแหละปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บ
เฮ้ยมันปลามันปลา
มันระเบิดเข้ามาเหรอ
กูออกก่อนละ เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยย้ายบ้านย้ายบ้านไอ้เกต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 ตรงนี้มีรถเกตตรงนี้มีรถตรงนี้มีรถมึงเอามึงออกมาได้ป่ะมึงออกมาได้ป่ะ เฮ้ยมันมันเห็นมันเห็นมึงเหรอมันเห็นมึงเหรอ
จะไม่เห็นกู
ไปไปเกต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 เอาเอา
เชื่อมึงชนกูได้เหรอ
อืม
เชฟกูสะดุ้งหมดเลยเพื่อน
ยิงสิว่าเออ เออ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  อย่า
เฮียนี่เวียด
ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้มึงตายโง่ยังวะโดนชน
โอ้ไม่จริง จริงๆเราควรที่จะออกได้นะเมื่อกี้ควรที่จะออกแบบ ระยะมันได้เว้ย แต่กูเผลอไปชนมึงเฉยเลย กูขอโทษเกต
ไม่เป็นไรเพื่อนถือว่า
ประสบการณ์ใหม่
โชคไปเข้าข้างเราเชฟ
แหมขนาดโชคไม่เข้าข้างเราที่เรายังหนีอะไรอะไรฟันฝ่ากัน ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาจนถึงในวงนี้ได้เลยเนี่ย